สวัสดีค่ะ นี่วันนี้เราได้เหรียญรุ่นใหม่มาเพิ่มนะคะ เป็นรุ่นเหรียญทรัพย์ไหลมานะคะ เป็นเหรียญเม็ดยาเหรียญเล็กๆนะคะ ที่ผู้หญิงตามหากันที่สุดเลยก็หามาได้หนึ่งเอ้ยไม่ใช่หนึ่งลังสองลังนะคะ กับอีก มีเนื้อเงินหน้ากากทองคำแล้วก็มีนวะหน้ากากทองคำแล้วก็อันนี้เนื้ออะไรจำไม่ได้ <laughs> แต่นี่จุดพีคอยู่ที่นี้ค่ะ เหรียญทองคำนั่นเอง เดี๋ยวเราจะเปิดกันดูนะคะ มาลุ้นเลขกันว่าก็จะได้เลขอะไร ไปแย่งกับเขามาได้เหรียญเดียวนะคะ1ใน 88 เหรียญนะคะ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่เล็กนะคะ เท่าเม็ดยาเขาเลยเรียกว่าเหรียญเม็ดยานะคะ แต่รายละเอียดเหรียญนี่แบบคมชัดนะคะ หน้าหลวงพ่อชัดมาก เอ๊ะเปิดทางไหนเนาะเป็นเนื้อทองคำนะคะ เนื้อทองคำลงยาแดงสวยมาก ให้ดูใกล้ๆ นี่ หน้าหลวงพ่อชัดมากเลยค่ะ นี่เรามาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นรูปไก่ เลขอะไรอะเลขอะไรอะเลขเล็กมากเลยอะ82นะคะ ได้เลข82ทำไมไม่ได้88นี่ให้ดูขนาด เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูว่ามันเล็กแค่ไหนสำหรับสาวๆนะคะที่หาพระขึ้นคอจะไปเลี่ยมทองนะคะ แนะนำเลยรุ่นนี้สวยมากจริงๆ โอ้โอ้โอ้ไม่เห็นนะคะ นี่สวยไหมล่ะ อันนี้เนื้อทองคำนะคะ ให้ดูข้างหลังให้ดูข้างหลัง อือหือรายละเอียดสุดยอดเลยค่ะ คมชัดเหรียญเล็กๆ แต่คมมากเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยว อันนี้เป็นเนื้อทองคำนะคะ ได้มาเหรียญเดียว ยังไม่ปล่อยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะไปเลี่ยมขึ้นคอ นี่ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะ จะมารีวิว เดี๋ยวจะแกะเนื้อเงินหน้ากากทองคำให้ชมกันสำหรับใครที่จองเนื้อเงินหน้ากากทองคำไว้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะส่งบิลเรียกเก็บเงินนะคะ เราจะส่งพรุ่งนี้เลย นี่ซูมดูใกล้ๆ อือหือสวยมากเลยค่ะ ใครยังไม่มีนะคะ จองมาได้เลยเดี๋ยวสองลังก็จะเปิดเนื้อหมดเลยทั้งสองลัง เลือกสีเลือกเนื้อกันได้เลย เดี๋ยวตั้งราคาให้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำราคาให้อีกทีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ